มาเด้อค่ะ ทุกคน ตำลูกชิ้นค่ะ ตำเกาเหลาลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็สิมีหมี่ขาว มาเด้อค่ะ ทุกผู้ทุกคน มากินแซ่บๆ นำกัน กินกับผักสุภาพ แซ่บ สวัสดีค่ะ <coughs> ลืมสวัสดีค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ โอ้ย เสียงรถยังบ่ได้หายดีอยู่เด้อค่ะ เสียงยังแหบๆ อยู่ในลำคออยู่ ตำเกาเหลาลูกชิ้นเด้อมื้อนี้ ตำเผ็ดๆ ตำเองแซ่บเองค่ะ ถั่วงอก แซ่บ อันนี้ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ตำบักพริก อันพริกสด เผ็ดคัก ตำใส่กำมือหนึ่งเลยเหรอคะ แซ่บ ลูกชิ้นหมู